ปุยเคยทำมามันเจ็บกว่านี้เยอะเลยอะค่ะ
อ๋อเหรอคะ
ค่ะ
น้องปุยทำมากี่ครั้งแล้วคะเนี่ย
เคยทำ Thermage มา2ครั้งแล้วค่ะแล้วก็ Ulthera ครั้งหนึ่ง
อืม
แต่แบบ คือจะเจ็บแถวกรามอะไรเงี้ยค่ะทุกครั้งเลยแต่คือมาทำที่ของพี่หมอหญิงคือ
อือหือค่ะ อือหือ
สบายมากเกือบหลับแล้วเมื่อกี้
อืม <laughs>
<laughs>
แล้วทำไมน้องปุยถึงชอบทำ Thermage คะถึงทำ Thermage
ก็คือมันยกกระชับเนาะแล้วก็ ไม่ต้องแบบผ่าตัดผิวเรียบเนียนเลยค่ะ
อ่า
อืมปุยจะมีพวกแบบเหมือนเป็นผดเม็ดเล็กๆอะไรเงี้ยค่ะหลังทำก็จะหายไปเลย
ผิว อ่าฮะ อ่า
ค่ะ
เนี่ยเหตุผลที่มันหายน้องปุยรู้ไหมว่าทำไม
ทำไมเหรอคะ
มันกระตุ้นการสร้างเส้นเลือดคือเลือดมันจะไหลเวียนดีพอเลือดไหลเวียนดีเนี่ยมันก็จะทำให้พวกผดดีขึ้น
อ๋อ ค่ะ อื
ใช่คือเวลาเลือดไหลเวียนดีมันจะนำพวกเม็ดเลือดขาวอะค่ะมาช่วยทำให้ผิวเราแข็งแรงมากขึ้น
ม ค่ะ ค่ะ
แล้วก็นอกจากนั้นระบบไหลเวียนที่มาเนี่ยมันจะทำให้ผิวชุ่มชื้นขึ้นพอผิวชุ่มชื้นขึ้นเนี่ย
อื ม ค่ะ
ผดก็จะดีขึ้นได้
อืมค่ะ
อืม
หน้าเนียนใสเลย
อืม
ค่ะ
แล้วหน้าเนียนสำคัญเหมือนกันเนอะแบบ
ใช่ เดี๋ยวนี้เราต้องโชว์ผิวไง
เออ
ใช่ผู้หญิงเดี๋ยวนี้เนาะ
แล้วเทคนิคการยิงจากที่เคยยิงมาเหมือนกันไหมคะ
อืมไม่เหมือนนะคะ
อือฮึ
อืมคือว่าน่าจะอยู่ที่ประสบการณ์ของคุณหมอด้วยเนาะ อืม
ก็จะมีอย่างพี่หญิงเวลาที่พี่หญิงก็จะยิงแบบปรับรูปหน้าไปด้วย
ค่ะ อืม
คือตรงไหนมันเป็นจุดที่ทำให้หน้าแบบ
ค่ะ
หล่นแต่ละจุดมันจะใช้พลังงานไม่เหมือนกันบางจุดใช้พลังงานสูง
อ๋อ อื
บางจุดใช้พลังงานต่ำบางจุดใช้พลังงาน
ม
ต่ำแต่ต้องใช้จำนวนช็อตเยอะๆอะไรอย่างเงี้ยค่ะมันจะไม่เหมือนกัน
อื ม อืม
ดีไซน์รูปหน้าแบบแก้มต้องยกเราก็จะมีวิธีการทำยังไงให้แก้ม
อ๋อค่ะ
ไปในแนวทางที่ยกอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
ค่ะอืมคุณหมอที่อื่นก็ไม่เคยอธิบายแบบนี้เลย <chuckles>
<chuckles>